เมื่อไม่นานมานี้บริษัทซอมบี้หรือ Zombie Company กลับมาเป็นที่พูดถึงอีกครั้งในวิเคราะห์เศรษฐกิจไทย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยถูกพูดถึงในช่วงโควิด -19 เนื่องจากในปัจจุบันเศรษฐกิจและตลาดหุ้นไทยเรียกว่าอยู่ในช่วงขาลง ซึ่งหนึ่งในภาพสะท้อนของปัญหาก็คือจำนวนบริษัทซอมบี้ในไทยที่ในปี 2566 มีสัดส่วนสูงถึง 5.8% โดยเฉพาะในหมู่บริษัทขนาดเล็กและขนาดกลาง ซึ่งยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยก่อนโควิดที่ 5.6% แต่บริษัทซอมบี้นี้คืออะไร มีที่มาอย่างไร และถ้ามีเยอะในระบบเศรษฐกิจจะส่งผลเสียอย่างไรบ้าง วันนี้ The Briefer จะพาไปหาคำตอบ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปอนและทีม Spotlight ด้วยนะครับ โดยนิยามบริษัทซอมบี้เป็นคำที่ใช้เรียกบริษัทที่เหมือนจะดำเนินธุรกิจอยู่ได้ตามปกติ แต่แท้จริงแล้วไม่มีความสามารถในการแข่งขัน และต้องพึ่งพาการช่วยเหลือทางการเงินหรือ bailout เพื่อให้สามารถดำเนินกิจการต่อไป หรือเป็นบริษัทที่มี interest coverage ratio เท่ากับ 1 หรือน้อยกว่า ซึ่งอธิบายเป็นภาษาง่ายๆได้ว่า มีภาระหนี้สูงจนดำเนินธุรกิจแล้วมีเงินมาจ่ายได้แค่ดอกเบี้ยของหนี้เท่านั้น ไม่สามารถเอาไปเคลียร์เงินต้นได้ และเมื่อหาเงินมาได้พอแค่จ่ายดอกเบี้ย บริษัทพวกนี้ก็ไม่มีเงินเหลือสำหรับลงทุนหรือขยายธุรกิจทำให้ต้องอยู่ไปวันๆแบบไม่มีอนาคต เรียกได้ว่าถึงไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เหมือนซอมบี้ที่เหมือนจะมีชีวิต เดินได้กินได้ แต่ไม่สามารถกลับมามีชีวิต หรือเติบโตไปได้มากกว่านี้อีกแล้วคำถามต่อมาคือ ในเมื่อบริษัทเหล่านี้ไม่มีศักยภาพในการเติบโตแล้วทำไมยังมีคนให้เงินช่วยเหลือยื้อชีวิตไว้อยู่ เพื่อตอบคำถามนี้ ผมคงต้องพาทุกคนย้อนไปดูที่มาของคำว่าบริษัทซอมบี้เสียก่อนคำว่าบริษัทซอมบี้เกิดขึ้นครั้งแรกในญี่ปุ่นในช่วงปลายปี 1991 ที่เศรษฐกิจญี่ปุ่นเพิ่งเผชิญกับภาวะฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์แตก ส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของบริษัทเป็นวงกว้าง แต่แทนที่ธนาคารญี่ปุ่นจะปล่อยให้บริษัทหนี้ท่วมเหล่านี้ล้มหายตายจากไปตามกลไกตลาด ธนาคารญี่ปุ่นเลือกที่จะอัดฉีดเงินช่วยพยุงบริษัทเหล่านี้แทน เพราะมองว่าบริษัทเหล่านี้ใหญ่เกินกว่าที่จะล้มได้ หรือ too big to fail และกังวลว่าหากปล่อยให้ล้มลงจริง อาจสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างต่อเศรษฐกิจโดยรวม ตัวอย่างชัดๆคือไดเอซูเปอร์มาร์เก็ตยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น ที่มีปัญหาหนี้สินสะสม และประสบปัญหาสภาพคล่องอย่างหนักในช่วงนั้น แต่ก็มีพนักงานอยู่เกือบ 100,000 คนทำให้กระทรวงการคลังของญี่ปุ่นในขณะนั้นมองว่าถ้าปล่อยให้ไดเอล้ม คนจำนวนมหาศาลต้องเดือดร้อน เลยตัดสินใจอัดฉีดเงินเข้าไปเพิ่มสภาพคล่องให้บริษัทนี้ เพื่อยื้อให้คนเหล่านี้ยังมีงานทำและมีรายได้ แต่สุดท้ายการช่วยเหลือนี้กลับส่งผลตรงกันข้าม เพราะแทนที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจ นโยบายนี้กลับทำให้ญี่ปุ่นติดอยู่ในทศวรรษที่สูญหาย หรือ Lost Decade หรือภาวะเศรษฐกิจซบเซานานเกินกว่าที่คาดไว้ แม้ว่านโยบายนี้จะช่วยลดแรงกระแทกทางเศรษฐกิจในระยะสั้นได้จริง แต่ในระยะยาวเป็นเหมือนการนำพลาสเตอร์มาปิดบาดแผลไว้ ดูเหมือนช่วยได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว เป็นการสร้างปัญหาเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึกยิ่งขึ้น ในระบบเศรษฐกิจเสรี กลไกตลาดจะทำงานได้ดีที่สุด ก็ต่อเมื่อทรัพยากรถูกนำไปใช้กับสิ่งที่สร้างมูลค่าได้สูงสุด แต่พอรัฐบาลฝืนกลไกธรรมชาติ ด้วยการพยุงบริษัทที่ควรล้มหายไป และช่วยธุรกิจที่ใช้ทรัพยากรแบบไร้ประสิทธิภาพ ก็เท่ากับการขัดขวางกระบวนการคัดเลือกของตลาด การอุ้มบริษัทซอมบี้จะบีบให้รัฐบาลและธนาคารกลางต้องกดดอกเบี้ยให้ต่ำไปเรื่อยๆ เพราะการขยับดอกเบี้ยเพียงแค่นิดเดียวก็ทำให้บริษัทที่มีหนี้สินล้นพ้นเหล่านี้ พร้อมล้มเป็นโดมิโน และที่หนักไปกว่านั้นคือการทำแบบนี้จะทำให้ทรัพยากรที่ควรถูกนำไปใช้กับบริษัทใหม่ที่มีศักยภาพ กลับติดอยู่ในบริษัทเก่าที่หมดอนาคต เงินทุนที่ควรสร้างนวัตกรรมถูกฝังอยู่กับองค์กรที่ล้าหลัง แรงงานที่ควรขับเคลื่อนเศรษฐกิจกลับจมอยู่กับงานที่ไม่มีอนาคต และสุดท้ายเศรษฐกิจโดยรวมก็กลายเป็นเครื่องยนต์ที่หมุนช้า ทั้งที่อาจมีศักยภาพในการขยายตัวมากกว่านั้น ในประเทศไทยเราเริ่มเจอปัญหาบริษัทซอมบี้อย่างหนักในช่วงหลังการระบาดของโควิด -19 ที่สถาบันการเงินทยอยยกเลิกมาตรการช่วยเหลือทางการเงิน ให้กับธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คุณภาพหนี้ธุรกิจเริ่มถดถอยลง โดยเฉพาะในกลุ่มธุรกิจขนาดเล็กทำให้หลายกิจการเข้าสู่สภาวะไม่ตายแต่ก็เหมือนตาย หรือภาวะของบริษัทซอมบี้ จากข้อมูลของ TTB Analytics ในปี 2567 ประเทศไทยมีบริษัทซอมบี้กว่า 9.5% ของทั้งหมด โดยส่วนใหญ่แฝงตัวอยู่ในธุรกิจ SME สูงกว่าองค์กรขนาดใหญ่ โดย 5 อุตสาหกรรมที่มีบริษัทซอมบี้สูงสุด ได้แก่ โรงแรมและการท่องเที่ยว อสังหาริมทรัพย์ บริษัทส่วนบุคคล การประมงและเครื่องดื่ม ขณะที่ SCB EIC ประเมินว่าในปี 2566 ไทยมีบริษัทซอมบี้อยู่ 5.8% ของบริษัททั้งหมด ซึ่งถึงจะดีขึ้นจากปี 2564 ที่อยู่ที่ 7.4% แต่ยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยก่อนโควิดที่ 5.6% หรือในช่วงปี 2558 ถึง 2562 แม้นักวิเคราะห์แต่ละสำนักจะประเมินออกมาไม่เท่ากัน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าบริษัทซอมบี้ในไทยนั้นมีอยู่จริง และกำลังกัดกินเศรษฐกิจอยู่เรื่อยๆ หากไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกต้อง ดังนั้นเพื่อลดผลกระทบของบริษัทซอมบี้ รัฐบาลและธนาคารกลางควรปรับโครงสร้างหนี้ของบริษัทที่มีศักยภาพให้กลับมาทำกำไรได้ และปล่อยให้ธุรกิจที่ไม่สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพล้มละลาย เพื่อเปิดทางให้บริษัทใหม่เข้ามาแข่งขัน นอกจากนี้ยังควรส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาแนวทางการบริหารธุรกิจให้กับผู้ประกอบการ เพื่อลดความเสี่ยงของบริษัทซอมบี้ในอนาคต เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ และรัฐบาลไทยควรทำยังไงในการแก้ปัญหาเรื่องนี้ คิดเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ